สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สองลุงป้าพากินครับมื้อนี้พามาติดตามชีวิตสองยายครับ
เออ
สองยายลังมือเรากับพากันไปหามดแดงครับ หาไข่มดแดงมื้อนี้เราพากันมาหาผำครับ นี่
วิธีล้าง
นี่คือวิธีการล้างผำครับ
เออ บอกเขาด้วยว่าจะมันล้างให้ดีๆน้ำสะอาด
ผำนี่จะเกิดเฉพาะ น้ำสะอาดนะครับถ้าน้ำบ่สะอาดนี่มันสิบ่เกิดนะครับ
น้ำล้างแล้วก็เฮ็ดดีๆก็ค่อยเอาได้เฮ็ดบ่เอาขี้ผงนี่
จะเอาแต่อันอยู่ข้างในบ่แม่
เออเอาแต่อยู่ข้างในข้างนอกก็บ่เอา นี่ ยามนั้นเราก็ยกขึ้นเราก็เอาแต่จั่งซี้
อ๋อสิเอาแต่อันข้างในเด้อครับ
นี่ เออแต่พวกมันสกปรกก็นอนข้างล่าง
กำมังบ่มีติยายก็ใส่ถังปานนั้นกำมังซ้ำนี้บ่มี
เนี่ย มี เดี๋ยวจะมาให้เอา
มันบ่หลาย
ละพู้นน่ะวิธีเฮ็ดวิธีล้างสะอาด
นี่คือขั้นตอนในการล้างนะครับ ในการ
เอากรองเอา
ในการกรองเอา ผำ บางคนเห็นนำร้านซูชิก็จะว่าไข่ ไข่กุ้ง มันคือกันแรง มันต้องล้างจักรอบป้า
รอบเดียวก็ได้ เอาแล้วนะเราไปล้างอีกที่หนึ่งก็ได้กรองใส่ผ้าขาวบาง
เดี๋ยวแม่เอายาทาให้มัน
ใส่ผ้าขาวบาง แต่ว่ามันยังไข่บ่ใหญ่เต็มที่
อืม
อ่อนอยู่
จึงไปล้างใส่ผ้าขาวบางเนาะครับ
อืม
แต่ที่สำคัญ ตอนนี้ ตำรวจยังหยุดมันไม่ได้นะคะ
อันใหญ่ๆมัน มันกินบ่ได้บ่ครับ
ใบมัน
อ๋อเป็นใบมัน
ได้อยู่แต่บ่อยาก ก็บ่เบื่อบ่เมาดอกมันก็ แต่อยากกินแต่ไข่มันน่ะนะ
อืม อันน้อยเป็นไข่มัน
อืม อันที่ขาวๆนั่นเขาเรียกใบมัน
นี่คือผำ
แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่เต็มที่
คุณจีแดงมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
อยู่สระนาบ้านพุ่นมีบ่
บ่ค่อยมีครับ บ่มีเลยล่ะ เพราะว่าของพวกนี้มันมีแต่หม้องน้ำสะอาดอีหลี คันบ่สะอาดมันบ่มี คันหากินได้แสดงว่าหม้องนี้มีน้ำสะอาด มันเกิด มันแพร่เป็น เกิดเป็น เฉพาะพื้นที่ที่ น้ำสะอาด ผำนี่มันก็เลี้ยงได้เดะ
อืมเอ๊ะ
ผมเห็นเขาเจ้าเลี้ยง
มันก็จะเรียก ศึกษาเนาะ ป้าพยายามมาปล่อยสระนี่มันบ่เหลือปลา
ปลากินเบิดบ่ครับ
อืม
ผมเห็นเขาเจ้าเลี้ยงรายได้ก็ดีอยู่เดะ เฮ้ เขาออกรายการอยู่
พูนแล้ว
เอาใส่แค่ บ่หลาย ประมาณเท่าใดน้อเป็นเดือน ได้สองสามโลพู้นบ่อหนึ่ง
อืม เฮ็ดเป็นบ่อน้อยๆน้อยๆไว้ติ
เขาเลี้ยงใส่บ่อปูน
บ่อปูนมันเกิดอยู่โลด
เลี้ยงใส่บ่อปูนแบบเราเลี้ยงปลาน่ะ
เขิงมันห่างแต่เขิงมันทีมัน ก็บ่ได้กองแบบนี้ดอกเขิงที่ไปเอามันห่าง เขิงที่ปกติก็สิเอาทีเดียวแล้วแล้วก็เรามาล้างอย่างเดียว
คันมีผำมันก็สิมีเทาบ่ครับ
บ่
เทามันน้ำไหลเนาะ ผำมันน้ำบ่ไหล
เอาน้ำไป
ไข่ผำครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าไข่ผำ นี่คือไข่ผำครับ ผำ วิธีเอามาเฮ็ดเขาเอิ้นว่าแกงไข่ผำ แม่นบ่ครับ
ออมไข่ผำ
อ่อมไข่ผำ
ผัดก็ได้ผัด
สำคัญเลยคือว่าอย่าใส่น้ำเด้อครับ เขาเจ้าว่า
ใส่น้ำ
ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วก็
ดูในคลิปนะเขาสิเฮ็ดแบบใด
ตั้งไฟโลด
เขามี เขามีอาหารอาหารผำอยู่นะ ป้าเคยเปิดเห็นอ่ะ เขาจะผัดใส่หมูสามชั้นได้ยังไงเนี่ย
อืม ผมเห็นเขาเจ้าเลี้ยงหลายหลาย เขาเจ้าว่า
ใส่สามชั้นแล้ว
เขาเจ้าก็ขายดี ร้าน ร้านซูชิก็มาซื้อเอาเขาเจ้าว่า
เออนั่นแหละ
ผมก็เข้าใจว่าไข่กุ้ง ไข่กุ้ง
บอกแล้ว ไข่ผำ เขาจะมี เมนูไข่ผำไข่อยากกระซัง เขาจะผัดใส่หมูใส่ใบต้นหอมบ่นอป้าดูเนาะ หมูสามชั้น
ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่นตลอดวัน Last Idol Thailand รับสมัครหญิงสาวอายุระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบหก ปี มาเป็นผู้ท้าชิง ที่จะมาล้มเหล่าสมาชิกชั่วคราวทั้งเจ็ดเหล่านี้ ติดตามรายละเอียดได้ทาง Last Idol
อืมนี่แหละ มีผักชีผักหอมต้นหอม
เรียก เราเรียกไปเออ
กินได้
แต่เราบ่อยากเฉย
ใส่หมูหรือเปล่า
จับหำหน่อย หำหำหน่อยหำหำหน่อยหำหำหน่อยเดี๋ยวหำเหม็นไหม
เรียกใส่หมูหรือเปล่า
เอามาหามาแจ๊ะ
นี่ไม่ได้แม่
ๆไม่ยัง
ดูใหญ่แมงเข้า
ขึ้นใจ
อ๋อ เอาอันนั้นอย่างเดียวพอ
เดี๋ยวออกไปตลาดเด้อป้าจะฝากซื้อต้นหอมนำ
ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวอ่ะ
นี่ไงผักชีลาว
ผักชี ผักชีไทย แล้วก็เอาไปทางไหนเจ้า ไปด่างอยู่บ่เนี่ย
ล้างล้างให้ผักเขาบางขึ้น
เอออาจารย์
มันบ่แม่นน้อยน้อยเดะเนาะเนาะ พากันเอามานี่ โอ้ย
<laughs> ว่าไปแต่พอกินก่อนนะ
เตี้ยไหมเตี้ยน่ะไม่บ่ดีเหรอ
อยากก็จะมาเอาอีก
ขนาดเอามาแต่พอกินนะนี่
อืม
อืม
ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ ก็มีแผลนิดหน่อย แล้ว งานด่วนของคุณเสร็จแล้วเหรอคะ
อืมเดี๋ยว
เปลี่ยนบ่
คุณ
เปลี่ยนบ่
ดูเหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
คนเป็นไหนได้หรอ
แล้วคุณ
เฮ็ดแนวนี้มันก็ดีกว่าเนาะแม่เนาะ เพราะว่ามันเอาแต่อันที่มันลอยอยู่เนาะ
อืม
จักอิหยังแหน่อยู่พื้นมันเราบ่ต้องเอา
ได้แล้วนี่สิแล้ว ยายบ้านแล้วแม่สิสอนไปให้แม่ยายจันเจียจัก
คันเราสิตักแล้วก็เทโจกเทโจกลงไปมันก็จักอิหยังอยู่พื้นเนาะ
อืม เฮ็ดจั่งซี้แล้วไปให้ยายจันแล้วแกจักบ่ เฮ็ดไป
โอ้ย
เฮ็ดไปสะอาดไปจั่งซี้ล่ะ ซื้อบักหอยจูบใส่พร้อม
เนาะ คนบ่ดู๋เฮ็ดกินทาง
คนบ่ดูเห็น
แต่ไก่ตายก็ยังว่ายัดใส่ตู้เย็นเป็นโตอยู่
เอ๊ะแต่งงานไปเฮ็ดหยังดอก
ไปเฮ็ดบ่เป็นแล้วว่า
บ่เก่งกับเขา
บ่เก่งกับข้าวคัน
เลาบ่มักเฮ็ดแนวกินครับ
แม่นบ่แม่นบ่มาไปกินหยังก็แล้วติ
คันปิ้งหมู
อาหารแห้งอาหารหยังแล้วก็แล้ว
คันปิ้งหมูปิ้งหยังให้ไปให้ปิ้งกินอยู่นึ่งข้าวก็ปิ้ง ปลาบ่น่ะ
นี่สิเป็นเมนูอ่อมไก่ผำนะครับ โอ้ย
อืม
ขนาดเพิ่นว่า เอามาแต่พอกินครับพี่น้อง เต็มกะละมังน้อยแล้ว โอ้ย
อย่ามากิน เดี๋ยวมาใส่พุ่นเด้อป้า อืม
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ
อืม